ให้ทั้งวงเลย
ไอ้ทั้งวงหรือยัง
ทั้งวงอยู่นี่
อยู่ไหน
นี่
ขอบคุณค่ะ ป่านนี้ตัวพี่จะอยู่นะ รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงดูเมืองหลวงประเทศไกล ครึ่งปี ที่ไม่มีข่าวจะกลับมาเลยนะน่าสงสารคนรอยังหนอเป็นห่วงใยแต่ทำไมเงียบหายไปกับโลก ไปนั่ง ไปนั่งคนละตอนแต่พี่มองก็เห็นพี่ยอม ที่ยอมขึ้นบ้านจากไทยหรือว่าไม่เห็น ถ้าไม่จบชีวิต จะยิงล้างเพราะชายเออ
เอ้ย ไปเลย
หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยน้องเอ๋ยกับใคร หรือยา นั่นน้องสวัสดีค่ะ ที่โตตัง โตตังไม่อยากโตจังรถแม่มันก็แปลกแท้แท้แท้คนแย่แม่น้ำไปอกขาอยู่ว่าทางไหลลูกไอ้ไปเป็นเฉลย แห่งสองขา น้องเข้าแล มื่อนี้กลับรถตู้กับแอนอรดีซะเนาะ เพราะว่านั่งมอเตอร์ไซค์จิ มอเตอร์ไซค์ จังสี่ละฝนตกอ่ะ หากยังไม่ตาย พี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา
คุณหมอมา
ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่
หมอ
ไม่กลับมาเลยน้องเอ๋ยกับใคร เอ่ย ที่โตตัง โตตังโตจะรักเมียไม่ต้องแก่แท้แท้แท้คนแก่แม่น้ำไปอกขาอยู่ว่าทางไหล
ไป อ่ะ ว่าตอนไหน
ไอ้ไปเป็นเฉลย แห่งสงขลา น้องเข้าแล
นี่เลยก็นี่เลย
ขอบคุณผู้บริหารร้านมามิพี่นกด้วยนะคะ ผู้บริหารคลินิกกรวิน ตั้งหากเนี่ยคนละกระเป๋าเนี่ยคนละค่ะคนละกระเป๋า อ๋อกระเป๋าเดียวกันนะครับ เสียงสาวแม่ to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you. ต้องบอกว่า หนูเองก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอก กาสมารู้จักพี่โน้ตนะคะแล้วก็พี่หมอด้วยนะคะ ดีใจ จริงๆติดตามมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมาใกล้ชิดกันเพิ่งจะมาใกล้ชิดกันตอนทะเลาะกันกับสามีนะคะ มันอาจจะเป็น
โอ้
เหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แต่ว่ามันทำให้เราเห็นค่ะว่าคนที่รักเรา มีมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยใช่ก็จริงๆแล้วพี่เขา เป็นคนค่อนข้างเหมือนหนูเลยนะคล้ายๆกันเลยคือโป๊ะโป๊ะอะแม่บอกไปเลยสิ หนูก็เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนแบบนั้นเลย แล้วพี่หมอก็บังเอิญเหมือนพี่บอยด้วยนะคะ ฮาลังเทียกับเครียดก็มีเหตุผลคือกันแต่ว่าแบบเข้าใจอยู่ค่ะแต่ว่ามัน พรหมลิขิตมันขีดมาให้เราคู่กันแล้วนะคะ เราก็ต้องประคับประคองแล้วก็ต้องไปให้มันรอดนะคะแม่ ฝากร้านมานิดด้วยนะคะอีกหนึ่งร้านที่ถือว่าเป็นร้านของพี่ชายหนูอีกแล้วกันขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสหนูขอบคุณคลินิกคุณหมอกรวินด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากสวยอยากปังก็
ไปได้เลย
เดี๋ยวเจอเราดีเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวจะพา คุณ แดนเซอร์ไป ผ่าตัดแปลงเพศเป็นเคสแรกเลยที่นี่ อะไรนะ ไม่ก็ที่นี่ไง คลินิกหมอกรวินทำได้เดี๋ยวฉันเข้าไปเป็นผู้ช่วยหมอเอง
โอ้โห
ขอ3 รูเลยนะคะคุณหมอ
มันไม่พอเหรอ
ก็เลยเป็นคนตลกอีกแล้ว ขอบคุณพี่ชายที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ ให้ข้อคิดหลายๆอย่างกับพวกหนูนะคะพวกหนูบางทีก็เป็นเด็กไม่ค่อยได้มีสังคมอะไรสักเท่าไหร่นะ
ครับ
พอพี่เข้ามาก็เติมเต็มหลายๆอย่างก็ขอให้มีสุขภาพที่ดีกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะคะแม่ นะคะฝากพี่ๆ support มานิด Restaurant and Bar ด้วยนะคะแล้วก็กรวินคลินิกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Happy birthday แม่บอกว่าว่าคอยคุณจะมาบอกผู้ไหนอยู่คุณ
โอ้โหเขามาหอม
ตามนั่นล่ะตามนั่นล่ะ บอกอยู่ในคลิปเอา ขอบคุณพี่โน้ตด้วยอีกครั้งหนึ่งเสียงปรบมือให้กับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยด้วยค่ะน้องฝ้ายเล็กน้องมะนาวน้องฝ้ายใหญ่ ก็มายืนอยู่กับเขาเนาะ น้องจูนค่ะน้องครีมแล้วก็น้องฟ้าด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตให้น้องๆไปพักดื่มน้ำปัสสาวะกันสักครู่นะคะ ไอ้มุกนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะ
เดินดีๆนะ อย่าไปหยิบแก้วเขาไปล่ะ
ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยได้ไหมคะ หนูขออนุญาตมอบผลงานเพลงนี้ให้กับพี่ๆทุกคนที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจหนูในค่ำคืนนี้ค่ะ หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพี่ๆจะมีความสุข หรือว่ามีความคาดหวังไว้ว่าเอ้ยไปดูแอนอรดีมันต้องเต็มที่มากน้อยแค่ไหน แต่หนูอยากจะบอกเลยว่าวันนี้หนูโคตรเต็มที่มากๆเลยค่ะ ผลงานเพลงนี้พิเศษให้กับทุกคนนะคะยังเป็นอาชีฮักหลายในมือนี้ค่ะ